ยินดีต้อนรับสู่ AutoNext Pro แหล่งรวมเครื่องบินในตำนานนวัตกรรมทางทหารและประวัติศาสตร์การบินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรา Republic F-84 Thunderjet เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินเจ็ตแบบเครื่องเดียว ปีกตรงนี้เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนผ่านของสหรัฐอเมริกาจากเครื่องบินลูกสูบไปสู่ยุคเจ็ต Thunderjet มีบทบาทสำคัญในการสร้างอำนาจทางอากาศในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและช่วงต้นสงครามเย็น จุดเริ่มต้นของ F-84 มาจากช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถปฏิบัติผ่านกิจการลาดตระเวน การโจมตีภาคพื้นและปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้การออกแบบนี้ได้รับการพัฒนาโดย Republic Aviation ซึ่งมีชื่อเสียงจาก พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt วิศวกรของ Republic ได้ออกแบบเครื่องบินเจ็ตปีกตรงที่สามารถทำความเร็วเกิน หกร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญเมื่อเทียบกับเครื่องบินลูกสูบในยุคนั้น F-84 ทำการบินครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก สัญลักษณ์ของยุคใหม่ของการบินเจ็ต ตัวเครื่องที่มีลักษณะเรียวยาวและเงาวาว ปีกตรงและช่องอากาศที่โดดเด่นทำให้มีเอกลักษณ์ที่จำง่ายรุ่นแรกมีปัญหาเรื่องความเชื่อถือได้ของเครื่องยนต์และความแข็งแรงของโครงสร้าง แต่การปรับปรุงต่อเนื่องทำให้ Thunderjet กลายเป็นเครื่องบินที่แข็งแรงและใช้งานได้หลากหลาย หนึ่งในจุดเด่นของ F-84 คือความหลากหลายแม้ว่าจะออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง แต่สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตั้งปืนกล ศูนย์จุดห้าศูนย์ คาลิเบอร์จำนวน แปด กระบอกสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างรุนแรง และสามารถบรรทุกระเบิดและจรวดเสริมความสามารถทางยุทธวิธี ทำให้มันเป็นเครื่องบินสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารหลายรูปแบบ ในสงครามเกาหลี F-84 Thunderjet ได้พิสูจน์ศักยภาพของมันในการปฏิบัติการรบ ปฏิบัติภารกิจเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีภาคพื้นหลายพันครั้ง โดยใช้ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายศัตรู สายส่งและโครงสร้างพื้นฐานความทนทานต่อการยิงจากศัตรูและความสามารถในการส่งอาวุธอย่างแม่นยำ ทำให้ F-84 เป็นเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือ แม้จะช้ากว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ในยุคนั้น แต่ความแข็งแรงอาวุธครบครันและระยะบินไกลทำให้มันเป็นเครื่องบินโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูง นวัตกรรมทางเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญขององค์การออกแบบ F-84 รุ่นแรก เช่น F-84B มีปัญหาเครื่องยนต์ดับกลางอากาศและโครงสร้างเครื่องบิน แต่รุ่นต่อมาอย่าง F-84E และ F-84G มีเครื่องยนต์แข็งแรงขึ้นอากาศพลศาสตร์ดีขึ้น และเพิ่มความจุเชื้อเพลิง F-84G ยังเป็นเครื่องบินรุ่นแรกที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของสงครามเย็น ประวัติการปฏิบัติการของ F-84 ขยายไปยังนานาชาติหลายประเทศสมาชิก NATO นำไปใช้ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เช่นเบลเยียม ฝรั่งเศส อิตาลี และตุรกีความสำเร็จในการส่งออกนี้สะท้อนถึงความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือของเครื่องบิน นักบินชื่นชอบ F-84 เพราะควบคุมง่ายทนต่อการรบและสามารถกลับฐานได้แม้โดนความเสียหาย นอกจากนี้ F แปดสิบสี่ ยังถูกใช้เป็นเครื่องบินทดสอบเทคโนโลยีหลายอย่าง ตั้งแต่การทดลองเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ไปจนถึงการทดลองปีกแบบ swept wing เครื่องบินรุ่นนี้ให้ข้อมูลสำคัญที่ช่วยพัฒนาเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ เช่น เอฟ หนึ่งร้อย Super Sabre และเครื่องบินเจ็ตเหนือเสียงรุ่นอื่น ๆ ด้านรูปลักษณ์ F แปดสิบสี่ ยังน่าประทับใจแม้หลายสิบปีผ่านไป ตัวเครื่องเรียวยาวปีกตรงและช่องอากาศด้านหน้าช่วยให้เครื่องบินดูเท่และมีเอกลักษณ์ ตัวอย่างหลายเครื่องถูกเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก ดึงดูดผู้ชื่นชอบการบินและผู้สนใจประวัติศาสตร์สเกลโมเดลและสารคดีมักจะนำ F แปดสิบสี่ มาเป็นสัญลักษณ์ยุคเริ่มต้นของเครื่องบินเจ็ต F แปดสิบสี่ ยังช่วยฝึกนักบินรุ่นใหม่การควบคุมง่ายเหมาะสำหรับการเปลี่ยนจากเครื่องบินลูกสูบสู่เจ็ต นักบินสามารถเรียนรู้การบินเจ็ตและต่อยอดไปสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ๆได้อย่างปลอดภัย แม้จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เร็วและทันสมัยกว่า F แปดสิบสี่ Thunderjet ยังคงมีผลกระทบต่อประวัติศาสตร์การบินอย่างมาก การแนะนำของมันถือเป็นจุดเปลี่ยนจากเครื่องบินลูกสูบสู่เครื่องบินเจ็ตที่สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ บทเรียนจากการออกแบบการใช้งานและปฏิบัติการทำให้เครื่องบินรุ่นต่อมามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Republic F แปดสิบสี่ Thunderjet เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความทนทานและความหลากหลาย จากยุคเริ่มต้นใน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส ไปจนถึงความสำเร็จในสงครามเกาหลีและการใช้งานใน NATO มันยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์การบิน ผลงานและเทคโนโลยีของมันยังคงส่งผลต่อเครื่องบินรุ่นใหม่ในยุคต่อไป ตอนจบช่อง นี่คือการเดินทางท่องโลกฟ้าใจกับ Republic F แปดสิบสี่ Thunderjet หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆกดติดตาม AutoNext Pro เพื่อรับชมเรื่องราวเครื่องบินในตำนานและข้อมูลการบินที่น่าสนใจ บินสูงและพบกันในคลิปต่อไป